วันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น นายภูมิชัยราชพิษภักดีวิเศษ จากจังหวัดชุมพร นายโชติสุขอนันต์ รองนายกเทศมนตรีเมืองชุมพร และคณะ ร่วมประชุมหารือเตรียมความพร้อม ในการจัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวิสาขบูชา วันสำคัญของโลกที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ถึง สี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รวม เจ็ด วัน ณ เทศบาลเมืองชุมพร โดยกระทรวงมหาดไทยแจ้งให้ทุกจังหวัดจัดกิจกรรมเนื่องในวันวิสาขบูชา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นพิเศษ โดยชื่องานว่า งานฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า และกำหนดให้การจัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก ในส่วนภูมิภาคประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในปีนี้ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช มหาราช เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ เนื่องในวโรกาสทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ แปดสิบ พรรษา และสมเด็จพระบรมโอษาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทรงเจริญพระชนมายุครบ หกสิบ พรรษา
เอามาตั้งแล้วอันนี้อัญเชิญขึ้นไปก็ประดับตกแต่งให้สวยงามพื้นที่เราเราไปทำกันเท่านี้ แต่ณณจุดนี้ว่าถ้าไม่อยากจะให้กระทบกับลานคนเดิน พื้นที่นี้เราจะต้องตั้งถึงเจ็ดวันตั้งแต่ยี่สิบเก้าถึงวันที่สี่ใช่ไหมครับ มันก็จะมีพื้นที่จากฝั่งหัวเนี่ยแค่นั้นเองใช่ไหมครับ
ไม่ต้องไปแตะอะไรเลยนะครับ องค์เดียวกันครับไปรับมาจากรัฐสภาเหมือนกัน จังหวัดเทศบาลเมืองเทศบาลปากน้ำไปรับมาจาก
ท่านผู้ว่าขอจากขอก็ได้
รัฐสภา ครับจ่าขอครับท่านนายกเลยครับ
ขอท่านนายก
หมายความว่ายืมแต่วิหารมาใช่ไหมยืมแต่
เอ่อ
คือยืมมาทั้งชุดเลยครับมาฉลองทั้งชุดเลยก็อยู่ข้างในหมดแล้วพระบรมสารีริกธาตุ
บุษบกลง มาชุดหนึ่ง ยกเว้นยกเว้นพระบรมสารีริกธาตุ
ไม่เห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ครับ
อำเภอทุกอำเภอจะทำแบบเดียวกัน แต่ไม่ใช่ทุกวันนะเขาก็จะไปเลือกคัดเลือกเอาหนึ่งวัดเหมือนกันเพราะฉะนั้นอำเภอเมืองนี่ก็ของเรานี่แหละ
ครับทุกอำเภอ ก็ปากน้ำก็สวยสวย
เพราะฉะนั้นอ่าก็ไปยืมที่
พอมันต้องใช้เวทีนิดหนึ่งเนี่ย ผมก็ยังมองว่าเอ๊ะแล้วเต็นท์เรากางตรงไหนเพราะว่าถ้าเราแต่ส่วนหนึ่งคือลานคนเดินเนี่ยนะ มันผมว่ามันเต็นท์อยู่ตรงไหนท่านผู้ว่าขึ้นอยู่ที่คนจะมองเห็นว่าเต็นท์มันกางเนี่ยนี่นี่คือสิ่งที่ผมคิด
เรา เอาเอาเข้าที่เวที
เวที
ไวไวไวนิ่ง
ข้างหลัง
ขนาดเวที
ใครเป็นใครใครเป็นคนทำนะครับไวนิ่ง
เอ่ อ ไฟนี้